วันนี้วันธรรมสวนะ เราก็ได้กล่าวถวายสังฆทาน เป็นทานที่ไม่จำเพาะเจาะจง ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด เป็นทานที่ถวายแด่สงฆ์ เป็นหมู่ใหญ่ เป็นทานที่ในใจไม่ปักหลักว่าถวายรูปใดรูปหนึ่ง ที่สังฆทานมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ มีความกว้าง เพราะเหตุผลของจิตใจของผู้ถวายทาน ไม่จำเพาะเจาะจง นะเป็นทานที่ มีความกว้างใหญ่ทางจิตใจ ท่านถึงเรียกว่าสังฆทานก็คือถวายแต่ สงฆ์โดยไม่จำเพาะเจาะจง ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด พระเจ้าท่านเคยตรัสว่า ในบรรดาทานทั้งหลายที่ถวายแด่สงฆ์เนี่ย สังฆทานถือเป็นทานที่มี อานิสงส์ใหญ่ เมื่อไรที่ ทานที่ถวายแด่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็ถือมีอานิสงส์ใหญ่สุด ในสมัยนี้ไม่มีพระเจ้าเป็นประธาน นะก็มีสังฆะมีผู้ดำเนินรอยตามพระองค์นะเป็นสาวก ที่กำลังฝึกหัดขัดเกลาก็ดีปฏิบัติดีก็ดีหรืออย่างไรก็ดี ก็ถือว่าเป็น นาบุญให้ญาติโยมได้หว่านได้ทำกิริยาแห่งบุญนะเพื่อประโยชน์แห่งผู้ที่ทำเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำทานที่ไหน ถึงไม่ใช่วันพระวันอะไรนะก็น้อมใจไว้นะว่าเออทานนี้เป็นทานที่ถวาย ไม่จำเพาะ พระรูปหนึ่งรูปใด แม้สิ่งที่ข้าพเจ้าถวายก็ขอถึงแต่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในอารามนั้นๆวางใจไว้อย่างนี้นั่นเองน้อยในใจก็กว้าง ถึงในอาวาสนั้นท่านจะมีแค่รูปสองรูปก็ตามก็ถือว่าให้ถึงกับพระทุกรูปนะวางใจอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าต้องอาจารย์รูปนั้นพระครูรูปนี้เจ้าคุณรูปนั้นก็ได้บุญอยู่นะแต่ว่าใจไม่กว้าง ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการจำเพาะเจาะจงบุคคลเป็นปฏิบุคลิกทานไป นะดังนั้นในเวลาทานทั้งหลายที่พระเจ้าท่านตรัสเนี่ยสังฆทานก็ถือมีอานิสงส์ใหญ่ ในวัตถุทานทั้งหลาย การถวายกุฏิวิหารแด่สงฆ์ในจตุรทิศเนี่ยมีอานิสงส์ใหญ่สุดนะในบรรดาวัตถุทาน ดังนั้นแต่ในด้านจิตใจเนี่ยการรักษาศีลก็ดีการภาวนาก็ดีมีอานิสงส์ใหญ่เพราะมันเป็นไง มันปรับที่เป็นเนื้อหาของจิตใจ ดังนั้นเนี่ยเวลาวันอุโบสถก็ดีโยมมารักษาศีลก็ขอให้ ตั้งใจนะแม้ว่าเราจะรักษาอยู่ที่บ้านก็ดีที่วัดก็ดีหรือบุคคลใดที่คิดว่าทำไม่ได้ถึงแปดก็เอาแค่ห้าก็เอาให้ดี พระเจ้าท่านเคยตรัสนะกับ นางวิสาขา สมัยหนึ่งพระเจ้าท่านอยู่ที่บุพาราม อยู่ที่อารามของ อานางวิสาขาที่ถวายนะ บัดนี้นางวิสาขาก็เข้ามากราบพระพุทธเจ้า แล้วเป็นวันอุโบสถศีล อันเรื่องนี้อยู่ในอุโบสถสูตรนะอาตมาย่อๆมาให้พอได้ใจความนะ พุทธเจ้าท่านก็ตรัสกับนางวิสาขาว่าบุคคลผู้ถืออุโบสถเนี่ยมีสามแบบ แบบที่หนึ่งถืออุโบสถคล้ายๆวัว นะก็คือ คิดว่าเดี๋ยววัวพรุ่งนี้จะปล่อยวัวไปกินที่นั่นไปกินหญ้าที่นี่ไปกินที่นู่นไปกินที่นั่น ก็คือถืออุโบสถแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องอะไร เดี๋ยวจะกินอะไรดีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะกินอะไรดีตอนนี้เดี๋ยวจะกินอะไรดี คิดแต่เรื่องอยากอยากกินกินอยากอยู่อยากกิน นะอุโบสถอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกว่า ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่มีผลใหญ่นะเป็นอุโบสถที่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่มีผลใหญ่ แบบที่สองก็คือท่านบอกว่าอุปมาคล้ายๆที่พวกนิครน เขาบอกว่ากรรมอย่างนี้ดีกรรมอย่างนั้นดีให้ประพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เปลื้องผ้าให้เป็นผู้ชีเปลือยบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ดี ก็คือท่านบอกว่าถืออุโบสถแบบคนโกหก นะหมายถึงว่าศีลไม่ดีนั่นเอง โกหกกันไปพูดเท็จกันไป แล้วก็พูดแหยบสาส่อเสียดกันไป ใครชวนกันคุยไปนั่งคุยตาม ถืออุโบสถก็จริงๆนะแต่นั่งคุยกันไร้สาระนะเปิดมุ้งคุยกันเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นไม่ได้ภาวนา ไม่ได้รักษาอุโบสถจริงนะ พระเจ้าท่านบอกอุโบสถอย่างนี้ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่มีผลใหญ่ นะส่วนอุโบสถอีกประเภทหนึ่งคืออริยอุโบสถคือ ผู้ใดรักษาอุโบสถนะด้วยการรักษาศีลด้วยใจ ปรารถนาดีว่าเราเป็นลูกศิษย์พระตถาคตเจ้านะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง นะบรรลุด้วยวิชาและจรณะอย่างนี้เป็นผู้สอนสรรพสัตว์อย่างไม่มีใครยิ่งกว่านะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าประมาณนี้พระธรรมและพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ข้าพเจ้าจะเดินตามจะมีความเพียรปฏิบัติตามในวันอุโบสถนั้นๆก็รักษาด้วยใจหมายความว่ามีความขัดเกลาใจตัวเอง เว้น ศีลเนี่ยการรักษาให้ดีก็คือเป็นการเจตนาเป็นเครื่องเว้นเมื่อกี้ที่เราสวดไปนะ อะไรเวรมณีต่างๆนั่นแหละก็คือเป็นเจตนาเป็นเครื่องเว้นหมายถึงเรามีเจตนาที่จะเว้นในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นในวันอุโบสถก็ดีในวันอื่นๆก็ดีเว้นที่จะไม่ฆ่า เว้นที่จะไม่เอา ไม่ทำลายครอบครัวของคนอื่นเว้นที่จะไม่พูดจาที่ไม่ดีเว้นที่จะไม่ดื่มหรือว่ากินของที่ไม่ดีเข้าไปในชีวิตนะที่ทำให้เสียสติสัมปชัญญะ นั่นเราก็เว้นหลายอย่าง คนที่ถืออุโบสถก็เว้นอีกนะก็คือเว้นในอาหารในเวลาวิกาลนะเราก็พอแค่นั้นเว้นที่นั่งที่นอนนั้นที่อันสูงใหญ่ที่เคยนอนที่บ้านเราก็เว้นนะมาใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะเราก็เว้นนะหรือเราเว้นการประโคมดนตรีการดูการละเล่น หรือเครื่องหอมต่างๆที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความกำหนัดยินดีในสิ่งนั้นๆนะก็เว้นไว้ก่อน นะการทำอย่างนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นการฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง พระเจ้าถึงบอกว่าเป็นอุโบสถที่เรียกว่าอริยอุโบสถคืออุโบสถที่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ เหมือนกันนะในทำนองเดียวกันในบุคคลที่รักษาศีลห้า ไม่ได้รักษาแบบว่า พอพระท่านให้ศีลเสร็จปุ๊บก็เสร็จปุ๊บยังไม่ทันออกจากวัดเลยเอาแล้ว นะนินทาด่ากันแล้ว ออกยังไม่ทันพ้นวัดเลยนะตบยุงแล้วนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ไม่ไปไม่รอดนะ หรือว่าโกหกกันแล้ว หรือว่าบางทีกินเหล้าในวัดก็ยังมีเห็นกัน นะพระก็ให้ศีลอยู่ตรงนั้นอีกพวกหนึ่งก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ งานศพก็เล่นไพ่กันอยู่ตรงนั้นเล่นไฮโลอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีความหมายอะไร ลังแต่จะทำให้เสียโอกาสแล้วก็เสียให้สถานที่วิบัติไป ดังนั้นเนี่ยการถือศีล มันเป็นเจตนาวิรัติเจตนางดเว้นไม่ใช่ว่าเรามีเจตนาที่จะทำไม ที่จะรับเฉยๆแล้วก็ไม่ปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้นเจตนาที่จะงดเว้นรู้ว่าการละสิ่งนี้ จิตใจดีขึ้นกายวาจาดีขึ้นการเจริญสิ่งนี้เจริญด้วยศีลเนี่ยกายดีขึ้นวาจาดีขึ้นใจมีความตั้งมั่นมากขึ้นและเป็นที่ทำไม เป็นบาทฐานที่สามารถที่จะเจริญภาวนาได้เจริญปัญญาได้เนี่ยเราก็เห็นอานิสงส์เหล่านี้เราก็เลยรักษาแต่ไม่ได้รักษาด้วยความงมงายนะไม่ใช่รักษาด้วยความที่ว่ากลัวคนอื่นเขาจะว่าเอาว่าไม่รักษา หรือไม่รักษาที่ว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า อายุมากแล้วทำไมไม่รักษาโน่นนี่นั่นนะหรือรักษาตามพ่อตามแม่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรารักษาเพราะเห็นอานิสงส์ เห็นผลที่ดีที่เกิดจากชีวิตเราได้เห็นว่าการรักษาศีลเป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เป็นการที่จะรักษากายวาจาของเราให้บริสุทธิ์ดีงามแล้วก็เป็นบาทฐานที่จะเป็นคุณงามความดีในชีวิตของเรา ถ้าเราเห็นอานิสงส์เหล่านี้เนี่ยการรักษาของเราก็รักษาด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รักษาตามๆกันไปหรือว่าไม่ได้รักษาเพราะว่ากลัวคนอื่นเขาว่าเอานะเมื่อเห็นอานิสงส์อย่างนี้แล้วอาตมาเชื่อว่าญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะหรือว่าศรัทธาในพระศาสนาก็จะมองว่าการรักษาศีลมีค่า นะมีค่าไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะได้มาวัดมันมีค่าถึงขนาดที่ว่าทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่ง บุคคลใดที่สามารถรักษาศีลได้ดีข้อวัดปฏิบัติในชีวิตมีวินัยในตัวเองในการสาธยายสวดมนต์ไหว้พระระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมีวินัยในการให้ทานมีวินัยในการทำสมาธิภาวนาในรูปแบบหรือในชีวิตประจำวัน เชื่อว่าชีวิตคนนั้นเปลี่ยนแน่นอน อย่าเปลี่ยนชีวิตเพียงแค่ไปฟังคนอื่นเขาพูดเปลี่ยนชีวิตมันก็ต้องลงมือด้วยกายวาจาใจของเราเอง ไม่ใช่ฟังคนนั้นคนนี้เขาเล่านะโค้ชโน่นคนนี้เขาเล่าเสร็จว่าเออเปลี่ยนชีวิตทำอย่างนี้แล้วก็ไปนั่งเฉยๆชีวิตไม่เปลี่ยนนะ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครมาดูให้ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน นะเพราะว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะเปลี่ยนหมายเลขเปลี่ยนบ้านเลขที่หรือเปลี่ยนสีรถชีวิตจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับการกระทำทางกายวาจาใจของผู้นั้น เมื่อไหร่ที่กายดีวาจาดีใจดีเหมือนที่หลวงตาเคยพูดประจำเมื่อไหร่เรามีศีลดีทำดีเมื่อนั้นแหละชีวิตเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนขณะนั้นเลยนะไม่ต้องรอต่อชาติหน้านะเปลี่ยนในขณะนั้นเลย นั้นก็ชวนทุกคนนะไม่ว่าในวันอุโบสถก็ดีวันอื่นๆก็ดีก็ขอให้มีศีลเป็นที่พึ่งที่รักษาเสมือนบุคคลเห็นคุณค่าของอัญมณีรักษาไว้เพื่อประดับในใจตัวเองทุกท่านทุกคนเทอญ